สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ค่ะ EP เป็น EP แรกแล้วกันเนาะ เปิดตัวรายการใหม่ค่ะ <laughs> รายการกะเทยเฒ่า นอนนา <laughs> เอาเป็นว่ารูปแบบของรายการนี่ก็คือแบบว่า อยากเฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดเด้อ อยากเฮ็ดแนวกินก็อยากเฮ็ด อยากเลาะท่งก็อยากเลาะ อยากปลูกต้นไม้ อยากปลูกผัก หดน้ำหดอิหยัง แล้วแต่ตามสะดวกของอีฉันเลยก็แล้วกัน <laughs> มานอนนามื้อที่สองพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าว กับข้าวของเฮาก็บ่แม่นกับข้าวแบบธรรมดาเด้ น้องชายหล่าไปใส่กุ้งมาไว้ ได้กุ้งบักหลายหนึ่ง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในนี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในนี่นะคะ นี่กุ้งเต้นดงเด้งดงเด้ง เห็นบ่ยาย เจ้าว่าข้อยสิเฮ็ดหยังกินเอา All my friend from around the world, this one little shrimp, little shrimp นะ little shrimp. I don't know if they have more English to say, but for me, we call กุ้งเต้นนะ โคโยตี้นะ โคโยตี้ shrimp บ่ หรือว่าจั่งใด <laughs> จัดการยาย น้ำลายแตก น้ำลายแตกแล้วแม่ เฮ็ดหยังกินดีคะ ก้อยกุ้งเต้นไปโรยกินกับข้าวเหนียวเยอะๆ มา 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 ขั้นตอนแรกก็สิพาไปหาลักผักหอมยายนี่ก่อนเด้อ <laughs> อ๋อ we are going to get some vegetable นะ ผักหอม ผักหอม I don't know how to say in English, then you will see later. นี่ I will show you. นี่ This one ล้ม ล้ม This one, this one, no, this one here, here, this one, what you call, what you call? นี่ I call ผักหอม พี่น้องคะ เฮาก็เก็บผักหอมไป มันปลอดสารพิษนะยาย มันปลอดสารพิษ เพราะว่าเราหดน้ำเอาเอง โอ้ งามคักงามแน่ อีพ่ออีแม่ ต้นน้อยๆ ดอก บ่งามปานใดดอก <laughs> เก็บ เก็บไป เก็บไปยาย อย่าเว้าดู เก็บไปยาย อย่าเว้าดูคุณแม่ เก็บไปค่ะ เก็บพอใส่ก้อยกุ้ง นี่ เอา เก็บเอา เก็บเอา มันคือมีแต่ใบน้อยๆ เนาะยาย แต่ว่ามันสดนะ ความหมายนะ เออ เอาส่ำนี้ก่อนนะแม่ พอแล้วล่ะ นี่ส่ำนี้ก็พอได้ก้อยแล้วนะคะ ต่อไปเฮาก็สิไปหาเก็บเอาบักนาว ต้นหอมกับบักนาวก็จะแม่นอยู่ไกลกัน กกบักนาว พี่น้องคะ กกบักนาวอยู่ทางพี้ อยู่หลังคอกไก่ค่ะ นี่ โอ้ย <laughs> ต้นบักนาวกับต้นหอมก็จะแม่นอยู่ไกลกัน ทุ่งนาดิฉันมีทุกอย่าง มันคือดินแดนวิมานสวรรค์ โอ้ย บักนาว โอ้ยพี่ เอาหน่วยอันสีผ่องๆ อำไพพี่ เออ นี่นี่ หล่นก้นแล้วหน่วยเดียวก็พอค่ะ Lemon lemon I grow myself นะ and then going to cook now. ได้บักนาวกับหอมแล้ว I got vegetable, some vegetable for make this smell good and lemon already, so I need chili บักพริก บักพี่น้อง เอาบักพริกมาตำตำตำ I will need fresh, I need fresh chili. Many people not love not fresh, but they love like powder chili บ่ เขาเอิ้นว่าซั่นบ่ บักพริกผงแม่ยาย <laughs> ฉันเอิ้นบ่เป็นนะคะ เสร็จแล้วก็มาโคเลใส่น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำปู ผงชูรส ชูเอ๋ย อะไรทำไม เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เฮากะจั่งสิกินได้ ป่ะ ไปทำกันเลยจ้า นี่บักพริกนะคะ ตำบักพริกก่อน Fresh chili, fresh chili I put about 10 เด้อ ข้อยมักข้อยขอ 10 เลยยาย เท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด แปด เก้า 10 โอเค ก็เอากระเทียมใส่พี่น้องคะ นี่ garlic ผู้ใดมักอะ Who want garlic you can put. ถ้าผู้ใดมักก็เอาใส่ คันผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อยาย อีหยังลูก อะไร ไก่ก็ญาติกันเข้าค้อน โอ้ย จะแม่นอยู่ตามวิถีคักวิถีแน่ แหลกแล้ว เอาส่ำนี้ค่ะพี่น้อง นี่ นี่ เรียบร้อย มาปรุงรสบัดทีนี้พี่น้องค่ะ เอาบักพริกใส่ก่อนหมู่เลย เอาพริกหน่วยใส่ก่อนหมู่เลยค่ะ โอ๊ย <laughs> เป็นหยังคือโงย บักนาว นี่ I will put lemon. One, two, three. อยู่ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา บ่มีสิทธิ์อนามัยจ้า I'm not at home, so I don't need so much clean. <laughs> I just need something make me full, okay? ข้อยต้องการแบบเผ็ดๆ ส้มๆ พี่น้องคะ เพราะฉะนั้นก็สิบีบหีดลงไปเลย น้ำกับน้ำหลายๆ นี่ อื้อหือ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ผักหอมที่เราเก็บมา นี่เด้อ นี่เด้อ เทลงไป เอาลงไป เลย ใส่ลงไป ใส่ลงไปค่ะ ที่สำคัญพี่น้องขาดบ่ได้เลยค่ะ มันคือผงชูรส รส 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 <laughs> This one, monosodium glutamate บุย <laughs> ผงชูรสนะแม่ บ่รู้ว่าฝรั่งเอิ้นว่าหยัง ฉันก็บ่รู้คือกัน เทลงไปค่ะ โอ้ โอ้ เอาละ แล้วก็น้ำปลาแดกขี้ร้านะคะ น้ำปลาแดกขี้ร้า น้ำปลาร้าเนี่ย เอาน้ำปลาร้าที่คุณแม่ต้ม คุณแม่ต้มเอง อันนี้ ตวงก่อนนะ ตวงก่อนนะยาย หนึ่ง สอง ก็อย่ามันเค็ม เอาส่ำนี้ก่อน คันมันบ่พอ เฮาจั่งอันนี้ แล้วก็คนก่อนนะแม่ คนก่อนนะคะ แล้วเราก็ชิมดูก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง You taste first, taste first. อื้อหือ มันก็สุดยอดมากเลยยาย แต่มันบ่ค่อยมีน้ำ มันบ่ต้องการน้ำ เดี๋ยวเอาใส่กุ้งแล้วมันมีน้ำเอง <laughs> ต่อไป ข้อยต้องจกอีกุ้งจากนี่พี่น้องคะ เอามาใส่นี่เนาะ ข้อยต้องใส่ไปแล้วก็เอาปิดฝาไปเด้อ ย่านนางโดดออก น้องชายหล่าล้างไปวะ <laughs> เดี๋ยวไปล้างน้ำแป๊บนึง แป๊บนึง เอานี่บะเนี่ย ใส่น้ำแล้วเรียบร้อย ซาวออกจากน้ำแล้วยายเฮา มาเด้อ มันต้องใส่ความพิถีพิถันนิดนึง ซาวขึ้นมาค่ะ นี่ ฮีดน้ำออก หยุมเบาๆ มันจะได้เงา เออ หยุมเบาๆ มันจะได้เงา ปิดไว้ก่อนมันจะเต้น <laughs> เออ หยุม โอ๊ย เต้นละ อีกก่อนยาย อีกก่อน อีกก่อน บ่ได้หมด เหลือหลายอยู่ยาย เพียยาย เอาขี้เหงื่อออกนำเด้อยายเด้อ you know ขี้เหงื่อ เอา นี่เจ้าว่ามันแห้งแล้วมันก็น้ำไหลเอง น้ำที่มาน่ะ จากไหนน่ะไม่รู้ มันคือน้ำคลอง <laughs> บ่แม่นสระข่อยนี่ล่ะ อุ้ย กระโดด กระโดด ตัวนี้กระโดดพี่น้อง เอาใส่อีกแม่ ยากเนาะ ส่วนสิได้กุ้งเต้นแต่ละจานเนาะ คันไปซื้อกินแพงๆ เจ้าอย่าจ่มให้เขาเด้อ เออ มันเฮ็ดยากเด้อยาย พุ้นน่ะ อันปรุงเนี่ยบ่ยากดอก แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดบ่ให้มันโดดหนีน่ะ อันละสำคัญ โอ้ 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 พี่ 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 ร่องรอยของการไปใส่อีกุ้ง อีกก้อนแม่ อีกก้อน ได้อีกอยู่ ได้อีกสองโบกอยู่ เอา เอา โดดหนีกระพ้อง โดดหนีกระพ้อง เอา เทคนิคต่อไปขั้นตอนสำคัญเด้อ เจ้าต้องง่วมอันนี้ พลิกบึบจังซี่ This time very important because you have to บึบ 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 โอ้ ตีนสิน and like this <laughs> ง่วมแบบนี้พี่น้อง นี่ แล้วก็บึบอีกทีหนึ่ง บึบ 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 โอ้ย บึบ ให้มันเงา <laughs> Make them dizzy <laughs> บัดยามกินเจ้าต้องกินแบบนี้เนี่ย วันนั้น อ้า กระโดดหนีแล้ว อีแม่ ว้าย เออ โดดหนีสองตัว อุ้ย สูเสียดายให้ สูเสียดายให้พวกเนี้ย ไป ไป เฮาไปกินกันมาเนี่ย เดี๋ยวเอาให้เบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่งก่อน ให้เบิ่ง แง้มหน่อยๆ เด้อ แง้มหน่อยๆ ยายเบิ่ง ยายเบิ่ง โอ้ย เดี๋ยวข้อยไปกินข้าวก่อน ขอบพระคุณหลายๆ พี่น้องค่ะ ที่มาแวะเบิ่ง You can wait for what when I eat นะ at this channel, at this channel. โอเค See you, <laughs> see you soon. <laughs> คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ให้เบิ่ง ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง เอา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ว้าว โดนนี้แล้วอะ แซ่บแฮง